มาครับ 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 ปี้น้องอา จิ้นนึ่งน้ำพริกข่าครับ แลงนี่ กรึ๊ด เข้าพรรษาเนาะ จัดแต่เมนูของแกล้มตังนั้นเนาะ <laughs> ดอก ว้าว อย่างคึ นี่ฮะ กับน้ำพริกข่านะครับ ต๋ำคนเดียวเนาะ ก็จะมีข่าแก่ครับผม พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมครับผม ปรุงรสก็จะมีเกลือนะครับ ชูรสนิดหน่อยเนาะ เติมน้ำเข้าไปครับ เติมน้ำต้ม น้ำนึ่งเนาะ น้ำนึ่งนะครับ น้ำนึ่งจิ้นนะ เติมลงไปครับ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ผมมักจี้ครับเนาะ เวลาเยียะกับอันจิ้นนึ่งนะฮะ ผมมักแบบส้มๆ อะครับเนาะ บีบมะนาวใส่เหียสักน้อย หรือว่าจะใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้นะครับ แล้วแต่คนมักคนชอบนะ ก้าหอมน้ำมะนาวก็ว่าตึงคึแล้วครับเนาะ มา อีกเลยครับ เปื่อยก่อ ว้าว นี่ นี่ ต้องกิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นะครับเนาะ เอามาออกมานักจี้เดี๋ยวมันเป๋นไขครับเนาะ <laughs> โอ้ ยังเปื่อยครับ เอา โอ้โห ปี้น้องอาหันก่อนนะ มันเปื่อยนะครับเนาะ ดู ชวบ จุ๊บ ดู ซอยกำน้อยครับ ซอยไปกิ๋นไปเนาะ บางท่านบ่เข้าภาษาก็ซอยไปกรูไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอานี่ก่อน อันนี้ตี้ปาดจิ้มไว้นะครับเนาะ ต๋อนตี้นึ่งตะกี้นะครับ มาครับ มาครับ น้ำพริกข่าแบบส้ม สุดยอดเนาะ หอม เนี่ย จิ้นนึ่งเปื่อยๆ เนาะ จ้ำน้ำพริกข่าลงไปฮะ โอ้ เลยก็ได้ เอา มาครับ สุดยอด จิ้นเปื่อย นี่เป๋นกระเพาะนะครับนี่ เนาะ ดอก กระเพาะก็อย่างมันนะนี่ ลองจิ้มครับ อันนี้นึ่งพร้อมกั๋น ส่วนนี้มีความกรุบกรุบกรุบครับ แต่ว่ามันเหนียวแต๊ ดอก เอาเอ้ย อย่างคึ จิ้นนึ่งพริกข่าบ้านเฮานะครับเนาะ น้ำพริกข่ามันหลายครับ ส้มเนาะ หอมข่า ผักไผ่ก็มากับได้ครับ นี่ครับ จิ้นนึ่งมันหอมนะครับเนาะ สูตรผมนะครับ มีอย่างหลายเนอะ ไปซื้อจิ้นมาครับเนาะ เสร็จแล้วก็อันหมักนะครับ ซอสฝาเขียวนะฮะ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับเนาะ เม็ดหอมป้อมแค่นั้นนะครับ งอเป็นนึ่งเลย เหมาะ ต๋อนนึ่งก็ใส่ หั่นข่าแก่นะครับเนาะ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ ใบจักไคร้ครับ แค่นั้นเอง นึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงเกิ่งครับ 3 ชั่วโมงอะ ไปกาดมาพอดีเนาะ อ่อนเปื่อยครับดู โอ้โห ยิ่งเป๋นจิ๊น เป๋นส่วนตี้ติดเอ็นอยู่นะ เหมาะ โอ้ เปื่อยอีกแล้วดู บ่ต้องซอยก็ได้ครับนี่ กุ้ยน้ำพริกข่าอย่างนี้ครับ มาครับ นี่เป๋นส่วนของเอ็นมันเนาะ มันหอมครับ หอมเนื้ออยู่แล้วนะครับเนาะ หอมมันเม็ดผักป้อมนี่ผมต๋ำใส่ลงไปนะฮะ แล้วก็หอมจะไคร้เนาะ ผมเอาโป๊ะหน้าเต็มเลยนะฮะ ของแท้ครับ ของกิ๋นบ้านเฮา น้ำจิ้มส้มนี่ผมตึงเปิ้งใจ๋ครับ นี่ สุดยอดนะเฮ้ย เอานะฮะ เปื่อยๆ เนาะ ชวาบ อย่างคึ